16 17 18 19 20 แฮร์รี่นั่งนับแกะจนครบ 20 ตัว แต่แฮร์รี่ก็ยังไม่หายเบื่อเลย อาฮ่า คิดออกแล้ว หาอะไรสนุกๆ กว่านี้ทำดีกว่า แฮร์รี่คิด แล้วก็ลุกขึ้น สะบัดแขน สะบัดขา แล้วก็วิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน พร้อมตะโกนออกไปว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะแล้ว ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะแล้ว ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะแล้ว ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะแล้ว ชาวบ้านพากันตกใจ ปะ เราไปช่วยแฮร์รี่กัน ชาวบ้านวางมือจากงานที่ทำอยู่ แล้วก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยแฮร์รี่ แต่พอไปถึงก็ไม่พบหมาป่าเลย อ้าว ไหนล่ะหมาป่า ก็เพราะไม่มีครับ หมาป่าน่ะ ผมลงเบื่อไปหลอกคุณลุงคุณป้ามาออกกำลังกายเล่นก็เท่านั้นเองครับ ชาวบ้านพากันโกรธ แล้วก็เดินกลับเข้าไปในหมู่บ้าน ตุ้ง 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 วันต่อมา แฮร์รี่พาแกะของเขาออกไปกินหญ้าที่เนินเขา แบะ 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 แฮร์รี่ยืนเฝ้าแกะ นั่งเฝ้าแกะ แล้วก็นอนเฝ้าแกะ ฮ่า น่าเบื่อจริงๆ เลย หาอะไรสนุกๆ ทำดีกว่า แฮร์รี่นั่งนับแกะอีกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แฮร์รี่นั่งนับแกะจนครบ 20 ตัว แต่แฮร์รี่ก็ยังไม่หายเบื่อเลย อาฮ่า คิดออกแล้ว ไปหลอกชาวบ้านเล่นอีกดีกว่า แฮร์รี่คิดแล้วก็ลุกขึ้น สะบัดแขน สะบัดขา แล้วก็วิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน พร้อมตะโกนออกไปว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะแล้ว ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะแล้ว ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะแล้ว ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะแล้ว ชาวบ้าน ปะ เราไปช่วยแฮร์รี่กัน ชาวบ้านวางมือจากงานที่ทำอยู่ แล้วก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยแฮร์รี่ แต่พอไปถึงก็ไม่พบหมาป่าเลย อ้าว ไหนละหมาป่า ก็เพราะไม่รู้สิครับ หมาป่าน่ะ ผมเบื่อเลยหลอกคุณลุงคุณป้ามาออกกำลังกายเล่นก็เท่านั้นเองครับ โกหกอีกแล้วเหรอ ต่อไปจะไม่ช่วยอีกแล้วนะ ไป พวกเรากลับ แฮร์รี่ยังยืนหัวเราะอยู่ ทันใดนั้นเอง แฮร์รี่ก็เหลือบไปเห็นหมาป่า ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะแล้ว ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะแล้ว แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนที่จะออกมาช่วยแฮร์รี่เลย ข้าจะกินแกะให้หมดเลย ไม่น่าเลย ต่อไปจะไม่พูดโกหกอีกแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคำพูดของคนโกหกย่อมไม่มีใครเชื่อถือ ถ้าเพื่อนๆ อยากให้ตัวเองเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ต้องพูดแต่เรื่องจริง ไม่พูดเรื่องโกหกกันนะครับ ขอบคุณครับ